บารมีของพวกเรา ที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา นะนำพาญาติโยมมาสวดมนต์ในวันนี้ ก็ถือว่าการที่ ได้พบปะพูดคุยสังสรรค์หรือการเชื่อม บารมีก็เป็น มงคลอันยิ่งว่าวันนี้ก็ถือว่าวัดสุวรรณภูมิ เป็นมงคลอันยิ่งนะที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ เมตตา เดินทางมา ร่วมสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ตามปกติแล้วที่วัดสุวรรณภูมิเนี่ยก็สวดมนต์ เป็นประจำวันหนึ่งก็ ประมาณเจ็ดรอบ นะช่วงเช้าก็อยู่ที่ เจ็ดโมงช่วงเจ็ดโมงเช้า แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็อยู่ที่ สิบโมง ถึงสิบเอ็ดโมง แล้วก็ บ่ายโมง ถึงบ่ายสองโมง แล้วก็ บ่ายสามโมงครึ่ง ถึงสี่โมงครึ่ง แล้วก็ ช่วงหกโมงเย็น ถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็ สวดมนต์พร้อมกับธรรมังนะ ฟังธรรม หลวงตามา ช่วงสองทุ่มครึ่ง ไปจนถึงสามทุ่ม ก็อยู่ที่ประมาณหกรอบ เจ็ดรอบก็อยู่ที่ประมาณนะ ก็ถือว่าการสวดมนต์ก็ เป็นการปฏิบัติธรรม ไปในตัว เมื่อก่อนหน้านั้น เมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่จะไปอยู่ วัดเขาประตูชุมพล อาตมาภาพบวช เป็นเณรน้อย อยู่ธรรมยุทธ์สายหลวงตามหาบัว เจ็ดแปดพรรษา ในช่วงนั้นก็ถือว่าเรา สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมในสายพุทโธ ส่วนมากก็จะเน้นหนักใน ในการ ปฏิบัติ ไม่ค่อยจะได้ มาอยู่กับ คณะญาติโยมเพราะว่าสายธรรมยุทธ์ก็จะอยู่ในป่าจะเป็นส่วนมาก ก็จะเน้นการภาวนาพุทโธ เป็นหลักตั้งแต่เช้าจนเย็นบางทีก็ ปฏิบัติด้วยเข้าทางจงกรมด้วย ไม่ค่อยได้ มีโอกาสได้ มาอยู่กับ ญาติโยมเท่าไหร่ส่วนมากก็จะอยู่ในป่า ตามป่า ทีนี้การภาวนาพุทโธเนี่ย ก็เป็นการเจริญกรรมฐาน อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ในขั้น สมถกรรมฐานนั่นแหละ ทีนี้พอ หลายปีต่อมาก็ เป็นพระก็ดีก็หลายสิบพรรษาอยู่ มาอยู่ที่ลพบุรีเนี่ย ก็ได้รู้จักกับหลวงปู่ดู มาหลายปีอยู่ เสร็จแล้ว การที่จะอยู่กับหลวงปู่ดูเนี่ย เราก็ได้ศึกษา ศึกษาประวัติมายาวนานว่าหลวงปู่ท่านคือใคร หลวงตามาคือใครหลวงปู่ดูคือใคร โดยเฉพาะที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย เมื่อได้ศึกษา ในประวัติของท่านก็รู้สึกว่า หลวงปู่ ตัวเราเองหรือ หลวงตาทรงเองนี่ก็สมัยที่ ปฏิบัติอยู่ก็คิด นะคิดที่จะ ปรารถนาอยู่พอสมควร นะนอกจากที่ เราปรารถนานิพพานคือความดับทุกข์ ก็ยังปรารถนา ยิ่งไปกว่านั้นอีก นั่นแหละ ก็คือ อยากจะเป็น ผู้ที่ นำพาสรรพจิตสรรพวิญญาณทั้งหลายให้ ให้พ้นไปจากความทุกข์โดยไม่ใช่เฉพาะตัวเราเอง นะต้องเอาผู้อื่นไปด้วย นะไม่ใช่เราจะพ้นทุกข์เฉพาะตัวเราผู้เดียว เพราะการที่เราอยากจะให้ นำพาผู้อื่นไปด้วยเนี่ย มันก็คือ ปรารถนาใหญ่อยู่ จึงมา เห็นประวัติหลวงปู่ ได้มาศึกษาหลวงปู่ หลวงปู่ดู หลวงปู่นี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ ท่านปรารถนาพุทธภูมิ และอนาคตการข้างหน้าก็คือ บารมีของท่านที่จะมาตรัสรู้เป็นพระศรี อริยเมตไตร ในอนาคตการข้างหน้า ในอีกหลายล้านล้านล้านปีข้างหน้า เมื่อมาเจอ ประวัติหลวงปู่ได้ศึกษาบารมีหลวงปู่ ก็รู้สึกว่านี่แหละ คือแนวทางที่ อาตมา หรือกระผมเองได้ได้ตั้งใจ ตั้งใจ ตามแนวทางนี้ แม้ว่าเวลาที่ ที่เราจะสร้างบารมีนั้นนะ มันจะยาวนานแค่ไหนก็ตาม เราก็ รู้สึก มีความ ถูกอกถูกใจเป็นอย่างยิ่งในการ บำเพ็ญบารมีสายนี้ จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน เหมือนกับแนวทางหลวงปู่นี่แหละก็คือคือสร้างบารมี ไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะสิ้นทุกชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป แต่เป็นการ สร้างบารมีใหญ่อยู่พอสมควร จึงเป็นที่มาของการสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตา สวดมหาจักรพรรดิ แล้วช่วยเหลือเกื้อกูล ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายไม่มีประมาณอันนี้คือที่มาที่ไปคร่าวๆในการที่ได้สวดมนต์ ภาวนา หลังจากนั้นก็ได้ หลังจากที่เราได้เคยภาวนาพุทโธมา เราก็เลย เปลี่ยนจากพุทโธมาเป็นสวดจักรพรรดิซึ่งก็เนื้อหาสาระก็คือเป็นพุทธมนต์อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ เวลาสวดมนต์ภาวนาจักรพรรดิเนี่ยมันก็จะ มีอะไรต่างๆเยอะแยะ ขอให้ท่านทั้งหลายได้สวดไป สวดไปลองดู หรือบางท่านบางคนก็ตามที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยก็มี มาประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะโลกวิญญาณ พอบทพุทธมนต์หรือบทจักรพรรดิเนี่ยก็จะเป็นบทที่มี อานุภาพพอสมควร นะมีอานุภาพพอสมควร ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็เป็นประโยชน์กับโลกวิญญาณทั้งหลาย แต่ ในเบื้องต้นของการสวดมนต์ที่ได้เดินตามหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ท่านจะมีหลัก นะจะมีหลัก คิดหรือหลักการ เจริญกรรมฐานอยู่ คือแนวทางของหลวงปู่นี่ท่านจะเน้น ในการสวดมนต์ แผ่เมตตา แล้วก็อนุโมทนาบันทึกบุญ แล้วหลักของจิต ที่ในขณะที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย หลวงปู่ท่านก็จะเน้นว่า เวลาสวดมนต์เนี่ยอย่าไปอยาก เนี่ย อันนี้ท่านเน้นมาก อย่าอยาก อยากให้จิตสงบ ก็ไม่ว่า หรืออยากได้โน่นได้นี่ ก็ไม่ว่า เนี่ยลักษณะของหลวงปู่ หรือไม่อยาก ก็ไม่ว่า จะอยากก็ไม่ว่าไม่อยากก็ไม่ว่า แต่ว่าให้วางจิตเป็นกลางๆวางจิตให้สบายๆแล้วสวดมนต์ไป ภาวนาไป การที่เราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยก็คือ การที่เราฝึกจิตนั่นเอง ฝึกจิตดีๆนั่นเอง ฝึกเจริญกรรมฐาน เมื่อเรานั่งสมาธิ เราจะอยากให้มันสงบก็ไม่ว่า เราไม่อยากให้มันสงบก็ไม่ว่า แต่เราให้ภาวนาไป ภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ เดี๋ยวมัน จะสงบของมันเอง หลวงปู่ท่านชอบจะ ให้ข้อคิดอย่างนี้ เหมือนเรากินข้าว ถึงเราไม่อยากให้มันอิ่ม แต่เราก็กินไปทีละคำทีละคำทีละคำ เดี๋ยวมันก็อิ่มเอง การภาวนาก็เหมือนกัน การสวดมนต์ก็เหมือนกัน เราไม่ต้องไปอยากได้โน่นได้นี่ แต่ให้เราภาวนาด้วยจิตบริสุทธิ์ สวดมนต์ด้วยจิตบริสุทธิ์ สวดมนต์ด้วยจิตเป็นกลาง แล้วอานุภาพในการสวดมนต์ด้วยจิตเป็นกลางเนี่ย มันจะมีแสงสว่างมีพลัง แล้วแผ่ออกไป แผ่เมตตาออกไป ตั้งแต่เราตื่นเช้าสายบ่ายเย็นเราก็พยายามแผ่เมตตา ไปที่ไหนมาไหนก็ค่อยแผ่เมตตา เพราะหลวงปู่บอกว่า ทุกย่างก้าวที่เราเดิน เนี่ยเราเดินไปทีละก้าว ทีละก้าวเนี่ย ในโลกของวิญญาณนี่มันมีหลากหลายมิติท่านว่า เนี่ย ตามสายตาของมนุษย์เราเราก็มองเห็นต้นไม้เห็นภูเขาเห็นเสาไฟฟ้าเห็น สิ่งโน้นสิ่งนี้เหมือนจะมีแค่นี้ แต่หลวงปู่บอกว่า อย่างเช่นในวัดสุวรรณภูมิเนี่ยท่านบอก หลวงตาทรงบอกว่าทุกย่างก้าวเนี่ย ให้แผ่เมตตา ก็เลยถามท่านว่าทำไมถึงแผ่เมตตาทุกย่างก้าว ท่านบอกว่าหนึ่ง เป็นการฝึกสติ ไม่ให้จิตของเราเนี่ยแส่สายออกไปข้างนอก สอง เป็นการเชื่อมโยงบารมีกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สามคือการเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ไปพร้อมๆกัน ตัวเราเองก็จะจิตของเราก็จะอยู่กับปัจจุบันธรรม แล้วเราก็แผ่เมตตาไปสู่โลกวิญญาณทั้งหลาย เพราะในแต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ย ภพภูมิต่างๆมันซ้อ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 นกันอยู่ทุกมิติ เพราะฉะนั้นในทุกมิติเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะ ได้รับ เลยเพราะบางทีเราก็ต้อง น้อมกำลังบารมีแผ่ให้เขา ในแต่ละภพแต่ละภูมิ แต่ละมิติเขาก็มีวิบากมีกรรมของเขาอยู่ ที่กักขังเขาไว้ในภพนั้นๆ ภูมินั้นๆ ท่านเรียกว่า ติด ภพติดภูมิ ท่านจะบอกว่า สัพพดวงจิตสัพพวิญญาณเช่น บางทีเขาตายในที่อุบัติเหตุ หรือบางทีเขาตายในที่ต่างๆบางทีเขาก็ไปไหนไม่ได้ เพราะกำลังเขาไม่พอ บุญกุศลเขาไม่พอ หรือก่อนตายเขาอาจจะเป็นห่วง เขายึดมั่นถือมั่น ในภพภูมิตอนเป็นมนุษย์ สมมติว่าเขายึดถือในลูกในหลาน ยึดถือในที่ไร่ที่นา ยึดถือในบ้านช่องจิตของเขาก็จะผูกพันอยู่ตรงนั้น ถ้าบุญกุศลที่เขาทำมาไม่พอบางทีเขาก็ติดอยู่ตรงนั้น นะ แล้วก็ติดอยู่ จนกว่าว่าวิบากกรรมตัวนั้นเขาจะหมดเบาบาง หรือบางทีถ้ากรรมหนักก็ติดอยู่นาน หรือบางทีก็อาจจะไปอยู่สู่ภพภูมิที่ต่ำลงไปอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่า ทุกย่างก้าวที่เรา สวดมนต์เนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นการเจริญสติอยู่ในปัจจุบัน แล้วเป็นการเจริญสติในปัจจุบันแล้วก็แผ่เมตตาในปัจจุบัน แล้วขณะเดียวกันจิตของเราก็จะอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน นะอารมณ์กรรมฐาน นะท่านจึงบอกว่าสถานที่เราอยู่เนี่ยทุกย่างก้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในวัดก็ดีที่บ้านก็ดีเนี่ย ทุกมิติทุกย่างก้าว จะมีโลกวิญญาณทั้งนั้น ซึ่งศาสตร์ตรงนี้ก็ หลวงตาทรงเองก็ เพิ่งได้มาศึกษากับหลวงปู่ ในสมัยตอนเป็นสมณเณรสมัยโน้นก็ เน้นหนักภาวนาพุทโธเฉยๆก็ไม่ได้มีสัมผัสอะไรมากมาย แต่มาอยู่ในสายแห่งโพธิญาณนี้รู้สึกว่า จะสัมผัสกับโลกวิญญาณนี่เยอะ นะ ยิ่งเวลาเราสวดจักรพรรดิเราไปไหนมาไหนเราแผ่เมตตานี่ จะเห็นได้ว่าคลื่นพลังงานต่างๆนี่ จะมีเยอะมาก ทุกย่างก้าวเหมือนที่หลวงปู่ ท่านได้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นการสวดมนต์นี่ จึงถือได้ว่า เป็นการปฏิบัติธรรม เพราะเราสวดมนต์จิตเราก็จดจ่ออยู่กับพุทธมนต์ การที่จิตเราจดจ่ออยู่กับพุทธมนต์ก็คือเป็นการเจริญกรรมฐาน การเจริญกรรมฐานก็คืองานของจิต การภาวนาก็คือการทำงานของจิต การภาวนาก็คือการทำจิตของเราให้ ให้ดีขึ้น ให้เจริญขึ้น ให้สูงขึ้น ให้มีประโยชน์ขึ้น จนกว่าว่า จิตของเราจะเริ่มตั้งมั่น ตั้งมั่นโดยที่เราไม่ต้องไปคุม ตั้งมั่นโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับ โดยที่เราไปต้องไปกำหนด กฎเกณฑ์อันใด ตั้งมั่นโดยโดยความเป็นกลาง หลวงปู่ท่านจึงได้เน้นว่า เวลาสวดมนต์นี่ อยาก ก็ไม่ว่า ไม่อยากก็ไม่ว่า เราทำใจเป็นกลางกลาง ทำใจให้สบายสบาย มีสติรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง สวดไปด้วยรู้เท่าทันความคิดของตัวเองไปด้วย นี่ก็อยากจะฝากบอกให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ ได้รู้ที่มาที่ไปนะที่หลวงตาสงได้ ได้อยู่กับสายหลวงปู่นี่มาพอสมควร ก็พอจะ นำ เรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะสวดมนต์ให้ท่านทั้งหลายได้ ได้รับรู้ว่าที่จริงแล้วการสวดมนต์จักรพรรดิ ก็คือการปฏิบัติธรรมนี่แหละ แต่พิเศษหน่อยคือ โลกวิญญาณเขาจะได้ อานิสงส์ในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะพลังบารมีของหลวงปู่ เวลาเราสวดมนต์เนี่ยเราก็จะเชื่อม จิตของเราที่ที่ผ่อนคลายที่สบายๆเนี่ยมันจะเชื่อมโยงบารมีกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อมโยงบารมีกับพระโพธิสัตว์ มาที่เรา เนี่ยแสงสว่างเหล่านั้น คลื่นพลังงานเหล่านั้น ก็จะมาที่เรา แล้วแผ่ไป ท่านทั้งหลายนึกถึงใคร นึกถึงที่อยู่อาศัยนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรนึกถึงตรงโน้นตรงนี้คลื่นพลังงานแห่งความสบายแห่งความสงบก็จะแผ่ ในในเริ่มต้น ก็จะประมาณนี้ แต่พอเราสวดไปนานๆสวดไปนานๆก็จะมีอะไรที่ลึกเข้าไปอีก พิเศษเข้าไปอีกลึกซึ้งเข้าไปอีกอันนั้นก็อยู่ที่ปัจจตัง บางทีก็พูดบอกกันไม่ได้ ขอให้ท่านได้ปฏิบัติไป คลื่นกระแสพลังงานหลวงปู่ท่านเป็นยังไง ในขณะที่เราสวดเนี่ยหลวงปู่ท่าน บางท่านก็จะอาจจะเห็นหลวงปู่หรือบางท่านก็อาจจะไม่เห็นหรือบางท่านก็อาจจะสัมผัสคลื่นอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ อยู่กับสติในปัจจุบัน อันนี้สำคัญที่สุด สติที่เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับของจริง ของจริงก็คือขณะนี้แหละ ขณะที่เรานั่งอยู่เก้าอี้ ก้นที่เราสัมผัสเก้าอี้เราก็รู้ หายใจเข้าเราก็รู้ หายใจออกเราก็รู้ เรานึกสวดมนต์เราก็รู้ นี่อยู่กับความเป็นจริงตรงนี้ นะ แล้วนอกจากนั้นเราก็ มันก็เป็นไปเองนะท่านทั้งหลายก็แผ่เมตตาไปเอง นั่นแหละก็อยู่กับความเป็นจริง อันนี้คือคร่าวๆนะคร่าวๆก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้ ได้พอเป็นแนวทางว่าการสวดจักรพรรดิเนี่ย ทำไมถึงสวดเพราะอะไร ข้อใหญ่ใจความก็คือบางทีศาสตร์ของหลวงปู่ศาสตร์โพธิญาณนี้ ไม่ใช่ จะสอนให้เราดับทุกข์ในวันนี้ชาตินี้ นะบางทีก็ค่อยๆสั่งสมไป นะค่อยๆสั่งสมไป แต่ถ้าผู้ใดมีกำลัง จะปฏิบัติให้สิ้นทุกข์ในชาตินี้ท่านก็ช่วยส่งเสริม นะหลวงปู่ท่านบอกว่าใครมีกำลังจะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะสิ้นทุกข์ไปเลยท่านก็พร้อมที่จะส่งเสริมทั้งหมด หรือผู้ใดที่จะสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆ ก็คือประมาณแนวทางนี้แหละ นะการวางใจให้เป็นกลางสวดมนต์แผ่เมตตา โมทนาบันทึกบุญ ในแต่ละวันแต่ละวันให้จิตของเราเป็นบุญ นะเราอย่าบันทึกบาป แม้กระทั่งความโกรธทุกคนก็มีแต่เราอย่าให้มันอยู่นาน นะพอมันโกรธขึ้นมาเรานึกถึงพุทธมนต์เราก็แผ่ นึกถึง สติอยู่กับปัจจุบันธรรมรู้เท่าทันมันด้วยความโกรธมันก็จะ ระงับดับลงไป ความโลภก็จะดับลงไป ก็เป็นการปฏิบัติธรรม อย่างหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ ที่มีบารมีเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ กล่าวมาให้ท่านเป็นเป็นแนวทางในเบื้องต้นเอาละทีนี้ก็ ให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ น้อมจิตอยู่กับปัจจุบัน ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าหายใจออก วางใจให้ผ่อนคลาย สบายสบาย แล้วก็น้อม ไปที่หลวงปู่ เราจะมองรูปลักษณ์หลวงปู่ก็ได้ จะลืมตาก็ได้ จะหลับตาก็ได้ แต่ก็ขอให้จิตใจของเราเนี่ยน้อมถึง บารมีของหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ได้ นำพาพวกเราทั้งหลายทั้งหมดนี้อาราธนาบารมี ตั้งแต่สมเด็จ พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ทุกทุกพระองค์ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน น้อมระลึกนึกถึงพระธรรม น้อมระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหมด ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์พระโพธิสัตว์เจ้าผู้บำเพ็ญโพธิญาณ ไม่มีประมาณ มีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ น้อมนำสัพพะดวงจิตสัพพะดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายระลึกนึกถึงไปผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเราทั้งหมด มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติสาโลหิตผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหรือสัพพะดวงจิตสัพพะดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด ทั้งบริเวณนี้ บริเวณใกล้เคียง บริเวณไกลไป ทั้งหมดทั้งมวลทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย วีรกษัตริย์วีรบุรุษและสตรี พระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้งทุกทุกพระองค์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระการชัยศรี พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายพระพิรุณพระยาครุฑพระยานาคทั้งสี่ตระกูล คนทันวิทยาธรจินนรจินรีบังบทลับแหล่ และสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมด ไม่มีประมาณ ขอน้อมนำสรรพดวงจิตวิญญาณเหล่านั้น มาร่วมสวดจักรพรรดิ มารับกำลังจักรพรรดิ เพื่อเพิ่มกำลัง เพิ่มบารมี นักกาลบัดนี้เถิด พุทธัง ชีวิตังเม โปเช มิ ธัมมังชีวิตังเม โปเช มิ สังฆังชีวิตังเม โปเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู ปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติ